สวัสดี ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ ในเกมที่มีชื่อว่า GP นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปในส่วนของการสรุปอัปเดต 1.5 นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอัปเดตที่ ก็เพิ่มของเข้ามาค่อนข้างที่จะ <coughs> เท่นะ ซึ่งโดยเฉพาะไอ้ดาบนี่เท่เท่เท่จัดเลยนะครับ ก็ วิธีการหาเอ้ย แอนมาละ เดี๋ยวก็มันมีสองอย่างนะที่เพิ่มมาใหม่นะครับผมก็คือดาบนี้นะครับผมกับ ธนูเพกาซัสนะครับผมไม่ใช่ธนูหลินหน้าไม้เพกาซัสนะครับผมนะ ก็เราจะเริ่มตั้งแต่ การสอนหาไอ้ดาบไททันก่อน วิธีทำในส่วนของดาบไททันนะครับผมให้เรามาที่เกาะนี้นะครับผมซึ่งเกาะนี้ ก็เกาะนี้แหละหาเองแล้วกันขี้เกียจเหมือนคลิปที่แล้วมันกูต้องมาหาก่อนเนี่ย นะครับผมซึ่งวิธีทำเนี่ยก็คือทุกคนมาตรงนี้เลยนะครับ นะผมนะและเราเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นให้เราเอา orb flame มานะครับผม orb flame flame orb หาจากไหน flame orb เนี่ยหาจากการตีบอสในส่วนของบอสอะไรวะ เอาแอดมินเสกให้เรา โอ้ยใครทักมันเนี่ย โอเคมา ก็คือให้เราตีบอสนะผมซึ่ง orb flame เนี่ยหาจากการ ตีบอสมาไรเดอร์นะครับนั่นคือบอสโอ้ยอธิบายคนดูก็จะงงอีก นะต่อยมัน พอเราตีบอสไอ้ชิ้นนี้เสร็จนะเราจะมีโอกาส drop ในส่วนของไอ้นี่นะผมนะ พอเราได้ไอ้ชิ้นนี้เสร็จแล้วนะผมให้เราขึ้นมาตรง ให้เรามาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีก้อนสีม่วงๆให้ทุกคนกดนะมันว่าต้องการ ไอเนี่ย ก็คือในที่ได้จากบอสนะผมแล้วก็ไอเงิน G coin อีกประมาณ 20,000นะ ใช่แล้วก็กดเอา ทวนวับ ซึ่งไอ้ธนูเนี่ย ธนูก็กดซื้อแต่ตรงนี้นะผม นี่ธนูนะ คุณดูนะ3 2โอ้ยยังไม่กดดีกว่าเดี๋ยวเราจะมารีวิว skill ดาบไททันกันดีกว่า skill นะผมนะ โอ้กูไม่รีวิวก็ได้เดี๋ยวกดตรงนี้เลยแล้วกันไป อ่ะ นี่ ธนูนะผมนะ ประมาณนี้นะผมนะธนูก็ไม่มี skill นะแต่ว่าเราสามารถยิงได้นี่ นะครับ ซึ่งไม่ต้องสงสัยว่าอะไรวะ ไอเงิน G coin เนี่ยทุกคนจะ bug นะครับผมซึ่งตอนนี้แอดมินก็ทำการแก้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวทั้งสองอันกันเลยนะผมอันแรกเลยก็คือไอ้ดาบไททันเนี่ย ว่า skill มันเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเราไปรีวิวที่เกาะแรกกันก่อนเลยแล้วกัน โอเคครับผมพอเรามาถึงที่เกาะแรกแล้วผมเดี๋ยวจะมารีวิว skill นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปรับกราฟิกสูงสุดแล้วแม่งไอ้เหี้ยกูจะไหวไหมเออ มา skill Z นะครับผม เนี่ยผมโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮีย พอเราใช้ skill โดนใส่ศัตรูนะผมศัตรูก็จะระเบิดอย่างนี้นะ โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบว่ามันจะแรงสักแค่ไหน ไม่โดนอู้ยโคตรตึง skill X นะครับผม skill สุดท้าย ปุ๊บ นะเนี่ย พอโดนศัตรูก็จะระเบิดเหมือนกันนั่นแหละนะครับประมาณนี้อ๋อนี่โกงเลยดาบนี้ ดาบนี้โกงจัดเลยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการหาดาบ แบบเท่ๆแล้วก็ damage แรงๆก็แนะนำดาบนี้นะครับแต่ว่าผม ก็ใช้ได้นะครับ <laughs> นะครับผมนะโอเคต่อไปเป็นธนูนะธนูนี่นะเป็นไม่ใช่ธนูดิถ้าไม่ใช่ธนูว่าเป็นหน้าไม้ หน้าไม้อะไรวะ หน้าไม้เพคาซัสนะครับผมนะหน้าไม้เพคาซัสนะ ก็คือมันมีแค่ skill ยิงนะก็คือให้ทุกคนกดไปที่นะแค่ทุกคนกดหน้าจอแล้วก็เล็งที่ศัตรู เนี่ย เอามันไม่โดนเฮ้ยเฮ้ย เอาระยะใกล้เหรอเฮ้ย เอาดี ฮะระยะใกล้เหรอเฮ้ย อ๋อไม่ได้ระยะใกล้นี่หว่า What the fuck <laughs> ไม่กดยิงไม่ได้วะ ไม่รู้เหมือนกันนะ สงสัยในมือถือมันจะใช้ไม่ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ลูกกูยิงไม่โดนก็ไม่รู้นะ ก็มานี้นะสำหรับ2อย่างที่อัปเดตเข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้ เนี่ยผมนะ มานี่เลย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนลิงก์แบบผมจะทิ้งไว้ตรงด้านล่างกูจะไม่ลืมทิ้งลิงก์แบบอีกแล้วล่ะคลิปที่แล้วแม่งลืมนะโอเคประมาณนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดติดตามด้วยนะ